สวัสดีครับ เรามาพบกันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป Excel นะครับ ซึ่งก็จะขออนุญาตสรุปสั้นๆนะครับสำหรับคนที่มีพื้นฐานอยู่แล้วนะครับเจ้า Excel แล้วก็เป็น เรียกว่า short course สั้นๆ แบบเร่งรัดนะครับถ้าอยากดูเวอร์ชันเต็มนะครับก็ไปดูที่เว็บไซต์ของผมนะครับ YouTube นะครับ iT For Life by Aj Nu นะ search เนี่ย iT For Life by Aj Nu นะครับ เข้าไปตรงนี้นะจะมีเรื่องของ playlist นะครับที่เป็น playlist ของ Excel อยู่ไหนเนาะนี่ Excel เออ Excel Excel อยู่ไหนเนาะ อ่ะทำไว้นี่อ่า Excel นี่ฮะคลิกเข้าไปเลยครับ จะมีอยู่ หลายตัวนะครับตั้งแต่ความรู้จัก นะครับตรงนี้ นะครับขั้นตอนการจัดตกแต่ง นะครับการคำนวณ มีอยู่หลายซีรีส์เลยครับงั้นก็ ทุกท่านไปดูเพิ่มเติมได้นะครับผม อี พี นี้จะเอาสั้นๆเน้นใช้งานจริงๆมีอะไรบ้างโอเคนะครับเร็วนิดนึง
สวัสดีครับ พบกับอาจารย์หนูนะครับ
อ่าโอเคเสียงมาอีกแล้ว
ในช่วง
อ่าโอเค ขออนุญาตครับก่อนอื่นขยายก่อนเนาะ นะครับหลักๆหลักๆนะครับไอตัว Excel เนี่ย นะครับจริงๆแล้วทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกเขาเรียกเป็นก็เป็นเป็นหนึ่งสมุดหนึ่งเล่ม นะครับแล้วก็ชีตเนี่ยก็เหมือนหน้าหนึ่งหน้าครับสามารถกดเพิ่มชีตได้หน้าหนึ่งหน้าสอง หน้าสามได้ แต่ที่บอกนะครับเราเอาเร่งรัดเอาหน้าเดียวนี่แหละ นะหลักๆ Excel ใช้ในการคำนวณ ประมวลผลแล้วก็ แล้วก็ใช้ในการแสดงเป็นเป็นกราฟซะส่วนใหญ่ ก่อนอื่นนะครับ ที่ต้องรู้จักก็คือหนึ่งเรียกว่าเซลล์ เซลล์ เซลล์ที่ว่าเนี่ยครับ ก็คืออย่างเช่นผมคลิกเนี่ย E เนี่ย E เห็นไหม E หนึ่ง ก็คือคอลัมน์ที่ E แถวที่หนึ่ง อันนี้คลิกตรงนี้ คอลัมน์ที่ F แถวที่ห้า เพราะอันนี้คือคอลัมน์ก็คือ cell name C ห้าก็คือ คอลัมน์ที่ห้าแถวที่ คอลัมน์ที่ C C นะแถวที่ห้า อันนี้คือคอลัมน์ ไล่ไปเรื่อยๆเลยเห็นไหมครับไปถึง เอ เอฟ เนี่ย ไปเรื่อยเห็นไหมฮะ แถวก็มีไล่ไปเรื่อยยาวมาก ยาวมาก นะครับณตอนนี้เอามาตรงนี้ก่อนแล้วกันง่ายๆนะครับก่อนอื่น เราจะลองตั้งโจทย์นะครับว่า โจทย์ของผมเนี่ย จะทำการทำเกมแสดงกราฟหรือข้อมูลในยอดขาย นะครับ ราย ไตรมาสนะครับของสินค้าสี่อย่าง นะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างและทำเป็นกราฟวงกลม เช่น ผมมีรายการนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครดูคลิปก่อนหน้าเนี่ยจะรายการเดียวกันเลยนะครับ ก็คือรายการ นะครับ มกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคม เมษายนนะครับเร็วนะฮะไปช้าก็ ต้องดูนะครับ ข้าว นะครับ น้ำขนม ของหวาน สมมุตินี่เป็นยอดขายสินค้าของเรา ขายได้หนึ่งร้อย ร้อยห้าสิบ สองร้อย ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ น้ำขายได้ร้อยห้าสิบ ร้อยหนึ่ง นะครับร้อยยี่สิบ ร้อยแปดสิบ ขนมขายได้สองร้อยสมมุตินะตัวเลข ไม่ต้องซีเรียสนะครับอยากให้เห็นภาพมากกว่าว่าทำมันยังไงนะครับ สองร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อย สองร้อย นะครับของหวาน ของหวานนะครับร้อยแปดสิบ สองร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็หนึ่งร้อย สมมุตินะครับ จัดตารางเนี่ยเราจัดตารางได้นะครับผมไม่บอกตรงนี้เพราะว่ามันง่ายมากนะครับทุกท่านไปไปดูได้นะฮะเราก็ลากคุมเลย แล้วก็เลือกตารางขึ้นขอบนะฮะปึ๊บไป จัดเส้นหนาเส้นแล้วก็ ท่านปรับได้อยู่แล้วเนาะ ปรับได้อยู่แล้วนะปึ๊บตรงนี้ให้เห็น เห็นไหมอันนี้ ทำเป็น แบบนี้อ่ะให้เห็นภาพนะครับ แบบนี้โอเคนะทีนี้ เราอยากถ้าถ้าถ้าข้อมูลแค่นี้ แสดงว่าอะไรครับ ข้าวเนี่ย ขายเดือนมกราได้หนึ่งร้อยกุมภาพันธ์ห้าสิบมีนาสองร้อยเมษาร้อยเจ็ดสิบ นี่คือยอดขายรายไตรมาสคือมกราคมกุมภามีนาเมษา ถ้าอยากรู้ว่ายอดขาย นะครับของข้าวเนี่ยของข้าวนะครับไตรมาสที่หนึ่ง มีเท่าไหร่ ขนม หรือน้ำเนี่ยยอดขายเท่าไหร่ ก็เพิ่มมารวมครับรวม ซึ่งรวมคือการคำนวณรวมก็คือคำนวณรวมกันเอามาบวกกันนั่นเอง วิธีการทำได้หลายวิธีครับเช่นเช่น วิธีที่ไม่ถูกต้องนะครับก็คือเท่ากับ เท่ากับนะครับ หนึ่งร้อย บวก ร้อยห้าสิบย้ำนะไม่ถูกต้องนะบวกสองร้อย บวกร้อยเจ็ดสิบ วิธีนี้คือการเอาอะไรครับ เอาตัวเลขมาใส่เลย ซึ่งอันเนี้ย ผิดหลัก ผิดหลักอย่างไรอย่างนั้น ร้อยละสิบสองร้อย โทษนะได้หกร้อยยี่สิบ ถ้าเกิดแก้ไขเป็นหนึ่งร้อยหนึ่งศูนย์ เท่าเดิม แต่มันแก้ไขไปแล้วมันไม่ใช่ ร้อยสิบถูกไหมครับวิธีนี้ไม่ถูกต้อง นะครับวิธีการคือเขาเรียกผูกสูตรนะวิธีง่ายๆครับกดเท่า อ่ะเอาเอาเอาง่ายๆก่อนนะไปกดนี้ ปึ๊บกดเลยนะแล้วเลือกตรงนี้ครับ auto sum เลือก sum ปึ้ง เห็นไหม sum บี สอง ถึง B ถึง อี สอง ย้ำนะอันนี้เป็นความฉลาดของ Excel แต่จะมีข้อสังเกตอีกนิดนึงครับถ้าทำตัวอย่างต่อไปทำผมไปเลยนะ อันนี้ บี สอง ถึง อี สอง ปึ้ง เห็นไหมครับแก้เป็นหนึ่งร้อย ลดลงฮะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเห็นไหมฮะดังนั้นนี่คือการผูกสูตรที่แท้จริง และอีกวิธีการเท่ากับครับเท่ากับ ก็คือ จับอันนี้เซลล์ที่นี้ เซลล์ของ บี สาม บวกกับ C ที่สามบวก D ที่สามบวก E ที่สาม ก็ได้เหมือนกัน หรือคลิกครับมุมขวาล่าง หนึ่งครับ หนึ่ง จะเป็นการ copy สูตรเห็นไหมฮะ สาม บี สอง อี สอง บี สาม อี สาม บี สี่ อี สี่ เห็นไหม นี่คือตัวอย่างคำนวณง่ายๆนะครับถ้ามองข้างล่างบ้างสามบ้าง ไม่ยากนะฮะถ้าไม่ทัน ตอบดูนะฮะกดซ้ำ เห็นไหมครับ auto ให้เลยปึ๊บแล้วก็จับลาก ปึ๊บ ถ้าข้อมูลอย่างนี้แสดงว่าอะไรครับยอดขายของข้าวไตรมาสที่หนึ่งขายได้หกร้อยยี่สิบ ขนมขายได้ห้าร้อยห้าสิบ น้ำน้ำครับห้าร้อยห้าสิบขนมเจ็ดร้อยห้าสิบ ของหวานหกร้อยรวมไปทั้งหมด สองพันห้าร้อยยี่สิบ ตัวอย่าง ถ้าอยากรู้ว่าเอ๊ะแล้วแล้วแล้ว เฉลี่ยแล้วเฉลี่ยแล้ว เฉลี่ยแล้ว ข้าวเนี่ย ไตรมาสที่หนึ่งขายได้ เดือนละเท่าไหร่ หรือเฉลี่ยแล้วเดือนเท่าไหร่จากจากไตรมาสทั้งหมดสี่ทั้งหมดสี่เดือนนี้ เฉลี่ย ก็หมายความว่า นำทั้งหมดโดยสูตรก็คือทั้งหมดในบวกกันและหารด้วยด้วยสี่ตัวอย่างนะ เท่ากับ อันนี้หารด้วยสี่ นะ โทษนะครับ เท่ากับ เอฟ สอง หารด้วยเท่าไหร่ครับสี่ enter หนึ่งครั้ง ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับผมทำตรงนี้เอง นะครับหมายความว่า ทั้งสี่เดือนเนี่ย รวมกันแล้วเฉลี่ยเดือนหนึ่งขายประมาณสักร้อยห้าสิบห้า หรือใช้วิธีการนี้ครับ กดเท่ากับ ตรงนี้ คลิกไปที่ Auto Sum เนี่ย เลือก Average เห็นไหมครับ ตอนนี้สังเกตนิดนึงครับ เห็นไหม บี สอง ถึงแล้วนะครับ เอฟ สอง ซึ่งมันผิดนะฮะ เพราะว่าเราต้องการหาค่าเฉลี่ยของ บี สอง ถึงนะครับ E ที่สองหรือแก้ F เป็นนะครับเป็น E เห็นไหมฮะตรงนี้ ผมไม่ลง detail เยอะกว่านี้ฮะ detail ไปดูในคลิปผมนะผมทำไว้ในตัวละ อันนี้ก็แบบเร่งด่วนนะครับจับลากปื๊ด ไป จะพบว่าเฉลี่ยครับ น้ำ ขายเดือนละ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ บาท ขนม หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ บาทอ่าอยากรู้ว่า อะไรมากสุด ขายได้มากสุด เดือนไหนด้วย ผมก็ใช้คำว่ามากที่สุด นะครับวิธีการก็เหมือนเดิมครับกดที่ sum เนี่ย max ไป max เห็นไหม บี สอง ถึงอะไรครับ จี สอง ใช่ไหมไม่ใช่นะเราต้องการแค่มกราถึงเมษายน ก็เป็นนะครับเป็น E ที่สอง E ที่สองเห็นไหม เพราะฉะนั้นมันจะบอกว่า ทั้งเดือนข้าวเนี่ยขายสูงสุดก็คือสองร้อยบาท แถบล่างครับ เห็นไหม อ่ะน้อยที่สุดบ้าง อันนี้เป็นตัวอย่างนะฮะ นะครับไม่ทันไม่ทันดูตัวอย่างตามทีหลังนะกดเท่ากับแล้ว เหมือนเดิมเลยเรียกเป็นเป็นมิน อะไรครับมกราถึงอะไรครับเมษาก็คือ E ครับ E เห็นไหมมันออโต้ให้เป็น เอส สอง เพราะถ้าทำอย่างนี้ไปผิดแน่นอนครับอย่าลืมนะวิธีการเอาไปใช้ นะครับ Enter หนึ่งครั้ง ลากปื๊ด เห็นไหมครับต่ำสุด เพื่อหนึ่งร้อยเอาละผมระบายสีปึ๊บแบบ ตารางง่ายๆแล้วกันอย่าคิดเยอะ มากกว่านี้เราไปดูเพิ่มเอานะในเอกสารนะครับ ทีนี้ ทีนี้ เเราอยากจะทำกราฟบ้าง กราฟวงกลม แสดงยอดขาย เอาเป็นรวมแล้วกันรวมนะ นะครับ นะของไตรมาสที่หนึ่ง ผมก็ลากคุมเลยอันนี้ใช้อันนี้ใช้ใช้แค่นี้พอใช้แค่นี้นะแล้วก็เป็น insert แล้วก็เลือกเอาเลยครับผมเลือกเป็นเลยครับเป็น pie chart ปึ้ง นะครับเป็น pie chart ย้อนนิดนึงก็ได้ครับจะเห็นได้ง่าย อันนี้ มันทำอะไรบ้างมันอาจจะไม่ตรงเรานะเพราะมันมกราเราไม่ต้องการต้องการไตรมาส เราแยกไปนะครับเป็นข้าวขนม น้ำของหวาน วิธีการครับคลิกขวาที่ชาร์ตครับ เลือก select data ครับ เห็นไหมฮะ เราต้องการอะไรครับ ต้องการข้อมูลที่เป็นแค่แค่นะครับ แค่รวม ถ้ากดแค่นี้ครับ ไม่มันก็ไม่ใช่อีกแล้วผิดอีกแล้ว ทำไมครับเอาคลิกขวาอีกทีนึง select data ครับ ตรงนี้นะผมสวิตช์ ปึ๊บขึ้นมาจะเห็นว่าเริ่มมาแล้ว ข้าว น้ำขนมของหวานและก็อะไรครับ แสดงที่เป็นรวมนะกดโอเค โอเคนี่ผมไม่ใช้ลบไปนะลบไปนะทีนี้ ตกแต่งไงครับตกแต่งไง คลิกที่นี้ครับ ข้างบนเห็นไหม ใส่ตัวเลขแบบนี้ก็ได้ เห็นไหมครับหรือแบบนี้ก็ได้ เห็นไหมฮะ วิธีการง่ายดีแต่แต่สังเกตว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เห็นไหม แสดงว่า เฉลี่ย รวมไปขายอะไรมากสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ คืออะไรครับขนมขายเยอะสุด แต่ว่าเยอะสุด สิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่ซึ่งตอนนี้ มันคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือขนม ขนมคือเท่าไหร่ครับเจ็ดร้อยห้าสิบ วิธีการแก้ไขนะครับคลิกนี้ครับปึ้งหนึ่งครั้งให้คลิกนี้ครับปึ้ง เลือกตัวนี้ครับ Label Option ตรงเนี้ยเปอร์เซ็นต์เห็นไหมเห็นไหมเราติ๊กเลยนะครับเป็น value เห็นไหมถ้าเอาติ๊กสองอันก็คืออันนี้ออกก็เป็นแค่จำนวน ถ้าเปอร์เซ็นต์ด้วยคืออะไรครับ หกร้อยคิดว่ายี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เห็นไหมปิดไปปิดไปปิดไป เอาไปนะ ปึ๊บ ตรงนี้นะครับบางคนไม่ทันอ่ะ คลิกตรงนี้ครับ คลิกขวาไป Data Label เลือกตรงนี้ครับเป็น value เห็นไหมครับ โชว์ขึ้นนี่ไหม ดูได้เราไม่เอาแค่นี้สวยๆ แค่นี้สวยๆหกร้อยกี่เปอร์เซ็นต์ ปิดตรงนี้ จบแล้วง่ายๆ คือจริงๆมันมีอีกเยอะกว่านี้ครับที่เราไปเล่นได้นะครับซึ่ง ซึ่งผมบอกแล้วผม อธิบายไว้ละเอียดมากนะในคลิปที่ผมอธิบายไว้เนี่ย มีตั้ง กี่ซีรีส์อะสิบ เจ็ดแปดแปดเก้าซีรีส์แล้วก็มีตัวอย่าง Apply อีก Pivot Table บ้างสรุปตัดเกรดบ้างการใช้ if Excel การเชื่อม สูตร นะครับอีกเยอะแยะเลยเข้าไปดูได้เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้ ฉะนั้น นะครับใน part ที่เราศึกษากันเนี่ยไม่ยากหรอกครับอยากให้เราได้ฝึกฝนกันต่อไปนะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาดูก็ขอให้โชคดีนะครับดูง่ายๆสั้นๆเร็วๆ ถ้าเร็วไป stop ให้ช้าลงนะครับหรือปรับเวลาช้าลง ขอขอบคุณมากครับที่เข้ามาร่วมชมกัน สวัสดีครับ